คลังคาดพักหนี้ไม่เกิน 7 ล้านราย เล็งปรับใช้ดิจิทัลวอลเล็ตได้ทั้งอำเภอ แทน 4 กิโลเมตร วันที่ 17 กันยายน 2566 กระทรวงการคลังคาดพักหนี้ไม่เกิน 7 ล้านราย ทั้งเล็งปรับใช้ดิจิทัลวอลเล็ตได้ทั้งอำเภอ แทน 4 กิโลเมตร นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าได้มีการประเมินว่าจะมีเกษตรกรและ SME ที่อยู่ในข่ายได้รับการพักชำระหนี้จากนโยบายของรัฐบาลไม่เกิน 7 ล้านราย แบ่งเป็น SME ประมาณ 3 ล้านราย และเกษตรกรประมาณ 4 ล้านราย อย่างไรก็ดี ในส่วนของเกษตรกรนั้นจะเน้นไปยังกลุ่มรายย่อย นายจุลพงศ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าได้มีการประเมินว่าจะมีเกษตรกรและ SME ที่อยู่ในข่ายได้รับการพักชำระหนี้จากนโยบายของรัฐบาลไม่เกิน 7 ล้านราย แบ่งเป็น SME ประมาณ 3 ล้านราย และเกษตรกรประมาณ 4 ล้านราย อย่างไรก็ดี ในส่วนของเกษตรกรนั้นจะเน้นไปยังกลุ่มรายย่อยเป็นหลัก แต่อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะกำหนดวงเงินการพักหนี้ที่เท่าไหร่ โดยจะต้องคำนึงถึงงบประมาณที่จะมาชดเชยให้แก่โครงการนี้ด้วย โดยมีคำสั่งกระทรวงการคลังที่ 219/2566 เรื่องการมอบอำนาจให้ปฏิบัติหน้าที่ประธานกรรมการในคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะเป็นประธานกรรมการในคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เหมาะสม และมีประสิทธิภาพ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 20 และมาตรา 38 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ประกอบกับมาตรา 14 แห่งพระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร พุทธศักราช 2509 และที่แก้ไขเพิ่มเติม จึงมอบอำนาจให้นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานกรรมการในคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่ง ณ วันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2566 นายเศรษฐา ทวีสิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และนายกอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือนายกรัฐมนตรี คลังคาดพักหนี้ไม่เกิน 7 ล้านราย เล็งปรับใช้ดิจิทัลวอลเล็ตได้ทั้งอำเภอ แทน 4 กิโลเมตร วันที่ 17 กันยายน 2566 กระทรวงการคลังคาดพักหนี้ไม่เกิน 7 ล้านราย ทั้งเล็งปรับใช้ดิจิทัลวอลเล็ตได้ทั้งอำเภอ แทน 4 กิโลเมตร นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าได้มีการประเมินว่าจะมีเกษตรกรและ SME ที่อยู่ในข่ายได้รับการพักชำระหนี้จากนโยบายของรัฐบาลไม่เกิน 7 ล้านราย แบ่งเป็น SME ประมาณ 3 ล้านราย และเกษตรกรประมาณ 4 ล้านราย อย่างไรก็ดี ในส่วนของเกษตรกรนั้นจะเน้นไปยังกลุ่มรายย่อย นายจุลพงศ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าได้มีการประเมินว่าจะมีเกษตรกรและ SME ที่อยู่ในข่ายได้รับการพักชำระหนี้จากนโยบายของรัฐบาลไม่เกิน 7 ล้านราย แบ่งเป็น SME ประมาณ 3 ล้านราย และเกษตรกรประมาณ 4 ล้านราย อย่างไรก็ดีในส่วนของเกษตรกรนั้นจะเน้นไปยังกลุ่มรายย่อยเป็นหลัก แต่อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะกำหนดวงเงินการพักหนี้ที่เท่าไหร่ โดยจะต้องคำนึงถึงงบประมาณที่จะมาชดเชยให้แก่โครงการนี้ด้วย โดยมีคำสั่งกระทรวงการคลังที่ 219/2566 เรื่องการมอบอำนาจให้ปฏิบัติหน้าที่ประธานกรรมการในคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะเป็นประธานกรรมการในคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 20 และมาตรา 38 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติมประกอบกับมาตรา 14 แห่งพระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร พุทธศักราช 2509 และที่แก้ไขเพิ่มเติม จึงมอบอำนาจให้นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานกรรมการในคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2566 นายเศรษฐา ทวีสิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และนายกอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือนายกรัฐมนตรี